สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโซลาร์เซลล์นะครับผมกับชุดแทงน้ำพอสูงสําสหรับงานแทงน้ําขนาด3,000ลิตรนะครับผมหลังคาที่เป็นโซลาเซลล์นะครับเตดตนี้สาหรับชุดโค้งหนองนาน,นะครับผมสำหรับสวนมะพร้าวนะครับพืนนี้ลูกค้าจะปลูกมะพร้าวนะครับใช้น้ําหยดนะครับใช้หัวมินิสปริงเกอร์ดักน้ําหยดน้ำจากาชุดแทงน้ำพอสูงตัวนี้มีความสูงขนาดที่4เมตรนะครับโครงสร้างม,มาตรฐาน แข็งแรงนะครับผมถังสามพผพลิตทุกอ,อย่างทํางานด้วยระบบออโตมติกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มที่ดูดขึ้นถังนะครับน้าเต็มปุ๊บก็ลูกลอยก็จะตัดถังให้เรียบร้อยนะครับพอน้ําลดปุ๊บลูกลอยก็จะทํางานออโตมติกนะครับผมลูกค้าไม่ต้องมาก,งกาังวลต้องมาคอยเปิดปิดนะครับไม่ต้องกลัวน้วําล้นถังไม่ต้องกลัวนะครับผมทุกอย่างเป็นออโตมติกทั้งหมดเลยนะครับตัวน,น,นี้ทําให้ลูกค้าสวยงามสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมโครงสร้างแข็งแรงมากนะครับตัวนี้ เรารับประกันงานซุดตัวอยู่ที่5้าปีนะครับผมเซตนี้นะครับรับประกันการซุดตัวอยู่5ปีทั้งหมดเลยแข็งแรงทนทานนะครับอันนี้เป็นมุมโครงสร้างของแผงแผงก็จะเอียงให้นะครับอยู่บนหลังคาเป็นล่มเป็นในตัวหลังคาในตัวครับเอียงเราเอียงประมาณ15องศาครับ15้าถึง20องศารับแสงแดดนะครับใดมุมได้สะสะในนอนครับผมฐานล่างก็เป็นพื้นฐานนะครับฐานฉรวดยึดลอยจากพื้นนะครับเราจะไม่ได้ฝังเหล็กเข้าไปใต้ดินนะครับเราตีปอกขึ้นมาตอนนี้แข็งแรงแน่นอนครับผม อายุกว่าใช้งานนานแน่นอนครับไม่ต้องกลัวน้าจะขังน้ําจะฟูนจะกัดเหล็กนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับหมดปัญหาเรื่องตรงนั้นเลยนะครับของเราเน้นที่คุณภาพนะครับโครงสร้างเหล็กแข็งแรงครับงานเชื่อมได้สัดส่วนเต็มนะครับได้มุมได้ฉากทุกสัดส่วนนะครับครับผมสวยงามนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับชุดแทงน้ำหอสูงนะครับผมขนาดที่บุรีรัมนะครับผมกับโคงหนองนา โมเดลนะครับแล้วก็เป็นสวนมะพร้าวนะครับผมขายจะ่ลูกมะพร้าวนะครับก็ให้บริการเรามาติดตั้งแทงน้ําให้นะครับผมลูกค้าติดตามมานานแล้วครับตามเพจมานานแล้วก็ดูผลงานนะครับก็เห็นว่าาเราออกมาสม่าเสมอนะครับงานมีงานสม่ําเสมองานดูแล้วก็แข็งแรงทนทานงานไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมงานฐานรากนะครับทุกอย่างสมบูรณ์แข็งแรงทั้งหมดเลยนะครับฐานรากของเราสมบูรณ์นะครับตัวเหล็กที่เลือกใช้เป็นแป๊บน้ําทั้งหมดนะครับผม แข็งแรงตัวเล็กกองก็คือใช้สําหรับตั้งเสานะครับอันนี้คือหน้าที่ของเล็กกองนะครับหน้าที่เลยนะครับลักเป็นเสาสําหรับสร้างขึ้นมานะครับบนบ้านแต่ว่าเล็กกล่องมันจะไม่มีหน้าที่ในการรับแรงรับโหลดหนักหนักนะครับเพราะนั้นหน้าที่ของตัวที่เวลาเราออกแบบปุ๊บเนี่ยตัวที่มันรับโหลดหนักหนักก็คือต้องเป็นแป๊น้ำนะครับเหล็กกลมทนทานนะครับพวกนี้ทนแดดทนฝนทนน้ำนะครับผมแป๊น้ำนี่นะครับของเราที่สําคัญคือเราพ่นสีเคลือบกับวในให้ลูกค้าอีกชั้นหนึ่งนะครับและนั้นมั่นใจเรื่องคุณภาพได้เลย นี่ครับเราเราคัดสรรคุณภาพมาให้ลูกค้าเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่างานจะไม่ดีงานจะไม่ได้คุณภาพนะครับเราใส่ใจเรื่องคุณภาพทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ก็จะมีแท่นทําความสะอาดแผงทำบันไดขึ้นปะติตั้งแผงแล้วก็มีแท่นให้เรียบร้อยนะครับมีราวกันตกให้เรียบร้อยนะครับผมครับหลังคาเชื่อมเหล็กสมบูรณ์แข็งแรงนะครับไม่ต้องกลัวว่าหลังคาจะปิ้วนะครับแข็งแรงมากครับผมนะครับโครงสร้างเทนน้าไม่ต้องกลัวซุด เรา,ารับประกันงานสุดตัว5ปีด้วยซ้ำนะครับตัวนี้นะครับาใช้งานกันแบบไม่ต้องกังวลเลยนะครับสนใจก,ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมเบอร์0922608862นะครับผมคุณล่าโซลราเซล